สวัสดีค่ะนะคะ ทาแค่แป้งลิปลบแล้วเนี่ยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ แนะนำตัวก่อน โค้ชแม่นิดเนี่ยเป็นใครคะนะคะ ก็ยืนหนึ่งในเรื่องการขายออนไลน์ที่แบบว่าขายดีไม่พอขายนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่พูดคำนี้โดยมาแบบอัตโนมัติโดยที่แบบว่า ทำไมวะ ทำไมฉันขายอะไรก็ขายดีขายหมดทุกอย่างเลยนะคะ แต่พี่นิดนะคะ ติดตรงที่นะคะ ไม่มีทุน คุณรู้หรือเปล่า พี่นิดเคย แต่ก่อนเคยคิดแต่คิดเอาเองว่าทำไมวะ ไม่มีใครมาลงทุนให้เราขายของ เอาไปเอามาก็มีคนมาลงทุนให้เราขายจริงๆค่ะ แต่พี่นิดก็ ปัจจุบันนี้ไม่ต้องไม่แบบไม่ได้ว่าอยากให้ใครมาลงทุน แต่ไม่ได้ปรารถนาอย่างนั้นแล้วนะคะ แต่เพราะมันมีข้อปัญหากับตัวเองมาเยอะแยะมากมาย เราก็เลยตัดออกไปซะ และเนี่ยวันนี้จะมาพูดให้ทุกคนว่าจะเสกยอดยังไงกัน มารู้จักกันก่อนนะคะ พี่นิดก็ขายของออนไลน์มาหลายปีนะคะ ขายอะไรก็ขายดี มีข้อดีข้อเสียเหมือนกันในการนิสัยตัวเอง มีอย่างหนึ่งคือแบบว่า เอาทุนมาใช้ คุณก็หมด อะไรอย่างนี้ นะคะ แล้ววันหนึ่งค่ะนะคะ ขายอะไรก็ขายดี ทุนเหลือก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 7-8 เดือนอะนะคะ 7-8 เดือนนี่คือทุนเหลือนะ ทุนเหลือแล้วก็ได้กำไรดี ได้ทองนะคะ ขาย Apple Detox เนี่ยได้ทองนะคะ 7-8 เดือน แล้วมีวันหนึ่ง มีช่วงหนึ่งอะ ที่เข้าไปดูคลิปมหากาพย์นะคะ ดูแต่เราไม่ได้ศึกษาแบบ เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลใช่ไหม เราไม่ได้ศึกษาแบบท่วงทีก่อนหน้านี้เราก็เป็นคนคิดบวกไปแล้ว เวลาขายออนไลน์ใช่ไหม เราก็รักลูกค้า เราก็ดีและดูแลลูกค้าดี แต่มันก็มีข้อผิดพลาดของเรานะ ด้วยคำพูดอะ บางทีเราอะคิดอารมณ์เสีย บางทีอาจจะพูด คำพูดไม่ดีออกไปก็มีบ้างเนี่ยนะ สาเหตุนี้แหละที่ทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนนิสัย เราถึงต้อง คุมตัวเองใหม่ เพื่อจะทำให้เราเจอแต่คนดีๆ หรือจะทำให้เราแบบ มั่งคั่งมากๆขึ้นไป หรือทำให้แบบทำอะไรเราก็ ง่ายอะนะ จะพูดว่ายังไงดีนะคะ นะคะ เรามาพูดเรื่องการที่เข้ามารู้จักคลิปมหากาพย์ได้ยังไงเนาะ อันดับแรกค่ะ มาดูแล้วค่ะ เคยดูแล้วทีเนี้ย ก็ได้งานมาทำที่บ้าน พอเจอโควิดนะคะ ก็ เลิกทำงานนั้น แล้วทีเนี้ยมาก็ มันเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าหมดหนทางหรือว่าไงนะคะ มีเงินติดตัว 250 บาท แม่โทรมาขอ เราก็ยังไม่กระตือรือร้นถึงเท่าไหร่หรอกค่ะนะคะ แม่โทรมาขอนะคะ แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราไม่มีเงินให้แม่ เฮ้ย เราจะทำยังไงดีวะ เราก็เลยตัดสินใจกับตัวเองว่าเฮ้ยต้องตั้งใจดูคลิปมหากาพย์นะเว้ย แล้วเอาไปมาดูเราก็ เชื่อด้วยความเชื่อเราก็ดึงดูดเราไม่ดึงดูดยอดขายนะเราดูดีก็ได้รับเงินความช่วยเหลือนั่นแหละนะคะเราดึงดูดยอดขายนะขายของนะขายได้ค่ะพอหลังจาก ได้เงินแล้วนะคะ เราก็เอาเงินนั้นนะตัดสินใจได้เงินจากความช่วยเหลือนั้นนะ เราก็เลยตัดสินใจเอาเงินที่เราได้น่ะมาลงทุนขายกระเป๋าดักทรัพย์ลงทุนซื้อกระเป๋าดักทรัพย์ในสิ่งที่เราขอเนาะเราเคยขอไว้ถ้าเราได้เงิน 10,000 บาทมาจากไหนก็ได้ตั้งแต่วันที่1นะอธิษฐานจิตดูวันที่1วันที่2มาเราก็อธิษฐานจิตเลยเนาะเราก็ได้ใช่ไหมเราก็เลยเชื่อว่ามันต้องเป็นเงินที่เราอธิษฐานจิตแน่เลยนะ เราไม่รู้ว่าเงินมันมาจากทิศทางไหนแต่ที่เรารู้เราเชื่อเลยว่านี่นะจักรวาลให้เรามาแล้วอ่ะนะคะ มันน่าตกใจไหมล่ะเราเคยขอไว้ 10,000 เราก็ได้ 10,000 แล้วมันได้มากกว่านั้นแล้วก็ถาโถมมาจากทุกที่ทุกทางเข้ามาภายใน1 เดือนมาจากทางนู้นทางนี้จากทางน้องด้วยหลายหลายทางเนาะเข้ามาหาเรา เราก็ได้รับความช่วยเหลือตลอดเวลา คุณเชื่อหรือไม่ว่า <coughs> ครอบครัวพี่นิดนะคะ เข้าขั้นวิกฤตมากๆค่ะนะคะ เราจึงเลยเข้าใจคนที่เขาในอยู่ในสภาวะที่แบบทุกข์ใจหรือเครียดเรื่องเงินหรือไม่มีอ่ะ เราก็เลยอยากจะมาแบ่งปันคลิปมหากาพย์นะคะให้กับทุกคนเราไม่ได้หวังที่อยากจะได้อะไรกับทุกคนเลยนะคะแค่เราได้แล้วในสิ่งที่เราได้คุณเชื่อหรือเปล่าว่าคนเข้าใจความรู้สึก เวลาคนไม่มีอ่ะมันทุกข์ทรมานใจหรือบางทีมันท้อทุกข์ใจอกหักรักคุดหรือบางทีเจ็บหรือบางทีเจอปัญหาคนรักในครอบครัว เราเข้าใจเราเจอมาหมดทุกอย่างแล้วค่ะทุกคนนะคะ เราเจอมาหมดแล้ว เราสบายใจเพราะการดูคลิปมหากาพย์นะคะ21 วันเรามีสติมากขึ้นเราคิดบวกเป็น แล้วเราสบายใจเราก็เลยบอกกับตัวเองว่าทำไมต้องหยุดดูวะทำไมต้องเลิกทำอ่ะ เพราะว่าเราดูแล้วเรามีสติเรามีความสุขอ่ะจากภายในนั้นทุกคน แล้วมันได้จากภายในเราดีแล้วมันออกมาออร่ามาถึงภายนอกเอง โดยอัตโนมัติแถมเราใช้เซรั่มแล้วก็ใช้สบู่เนี่ยแหละที่เราขายเนาะ เราไม่ได้ หวังที่จะมาเอาอะไรจากคุณแต่เราจะมาให้นะคะแล้วก็ส่วนที่พี่ขายก็ส่วนที่พี่ขายเนาะวันนี้เราจะมาให้แล้วจะเสกยอดกลางอากาศกันยังไง วันนี้คุณ เขาเรียกอะไรติดตามคนที่ประสบความสำเร็จคนไหนไวคุณก็จะไวเท่านั้นแต่ถ้าเราติดตามคนสำเร็จแล้วเราไม่ตั้งใจทำมันก็ไม่ไวเหมือนกันแหละบอกกับตัวเองนะถ้าวันนี้เรากระตือรือร้นเราตั้งใจเรามั่นใจเรามุ่งมั่นทำ เราก็จะประสบความสำเร็จครูสิตาจะสอนเสมอว่าวันนี้บวกไม่ขาดวันนี้ขายได้เท่านี้ดูจนกว่าจะได้เงินล้านอ่ะ เราเข้าใจแล้วเหมือนวันนี้อย่างพี่นิดเนาะขายกระเป๋าดักทรัพย์เนาะเป็นตัวแทนช่วยโพสต์เนาะ ก็ขายกระเป๋าดักทรัพย์ได้2ใบน้ำหอมได้2ขวดกำไรก็ได้เงินประมาณ 1,200 บาทสำหรับพี่มันถือว่าเยอะนะ มันเยอะแล้วมันได้ไวอ่ะเข้าใจป่ะ แล้วเราก็ไม่ได้ได้แบบนั้นอ่ะเราได้จากที่ให้ลูกค้าโปรแกรมจิตอ่ะ ในไปดูคลิปมหากาพย์ก่อนลูกค้าโปรแกรมจิตสำเร็จค่อยกลับมาเอานะ ทุกคนได้ บางคนถูกจากไม่เคยถูกหวยค่ะถูกหวยมากกว่าหลักหมื่น คุณคิดดูสิ ทำไมพี่ถึงบอกคุณว่าคุณสามารถเอาไปโปรแกรมจิตในสิ่งที่คุณต้องการได้อ่ะคุณได้แล้วคุณต้องมีสัจจะ อะไรอย่างเงี้ย เราจะให้ก่อนที่จะมาเอาลูกค้าแต่ก่อนนะพี่นี่จะขายของใครจะเอาจะเอาอย่างเดียว จริงไหมคะ พี่ขายจะเอาอย่างเดียวจะเอาเงินอย่างเดียว ทุกวันนี้เรายกจิตยกใจให้ตัวเอง มีจากภายใน เราให้ก่อน ถึงได้รับนะ นะคะวันนี้พี่ก็อยากจะมาให้เสกยอดกลางอากาศยังไงสมมติว่าวันนี้นะคะทุกคนนะคะ ไม่ได้มีทุนเลย แต่อยากจะหารายได้บนโลกออนไลน์ทำยังไงดีอันดับแรกค่ะถ้าเจอปัญหาอะไรก็ช่าง ลองค่ะขอบคุณนะคะทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณร่างกายตัวเองพอขอบคุณขอโทษก่อนนะแล้วก็ขอบคุณร่างกายตัวเองขอบคุณทุกสรรพสิ่ง แล้วคุณจะมันจะมีความสุขมันจะมีสติขึ้นแล้วอยู่ดีอะทำไมได้ของฟรี มีแต่คนอยากจะมาช่วยเหลือคุณพอคุณคิดออกเลยจากคุณที่คุณเครียดคุณหายเลยทีเนี้ย คุณจะมีความสุข และคุณจะคิดออกว่าจะทำยังไงต่อกับชีวิตพี่นิดนะพอขอโทษขอบคุณตามคลิปมหากาพย์ค่ะ จากเสื้อผ้าในตู้พี่นิดรู้ไหมเสื้อผ้าในตู้เนี่ยเราเก็บไว้ไม่รู้กี่ตัวเอาไว้หาเงินได้เกือบ 2-3 พันนะเว้ย แต่เราก็มากินมาใช้ในครอบครัวจากการที่เอาเสื้อผ้าไปขายค่ะ ไม่เชื่อนะคะคุณลองสังเกตของที่มันไม่ได้มีค่าสำหรับคุณแต่ถ้าคุณเอาไปขายตามตลาดนัดหรืออะไรมันจะมีค่าสำหรับคนอื่นหรือคุณเอามาไลฟ์สดขายก็ได้ แต่ว่าเวลาไลฟ์สดขายนะคะคุณต้องให้พลังตัวเองเยอะๆไลฟ์ทั้งวันเนี่ยรู้สึกเลยว่าวันนี้ฉันจะขายได้ค่ะไลฟ์เลยพูดตามภาษาคุณนั่นแหละหรือคุณไปดูวิธีการไลฟ์สดขายก็ได้หรือคุณเอาไปขายตามตลาดนัดหรือพื้นที่ที่คุณอยู่ก็ได้ เนี่ยมันจะทำให้คุณมีเงิน มากขึ้นคุณลองขอบคุณทุกสรรพขอบคุณไว้แล้วก็รู้สึกว่าของที่คุณขอบคุณเนี่ยเอาไปขายมันขายได้ แล้วมันก็จะขายได้อย่างที่คุณเชื่อค่ะนะคะ ลองเชื่อดูสิคะลองขอบคุณดูนะคะแค่นี้คุณก็จะแก้ปัญหาได้แล้วเสกยอดในออนไลน์เนี่ยเสกยอดกลางอากาศทำไง อันดับแรก พอคุณเชื่อใช่ไหม ดูคลิปมหากาพย์ดึงดูดเงินฟรีมาได้แล้วเอาสมมติว่าอุ้ย คุณปรารถนาที่อยากจะได้กระเป๋าดักทรัพย์ใบไหนใช่ไหมที่พี่นิดขาย คุณก็อธิษฐานจิตขอบคุณไว้เลยนะคะหรืออยากได้น้ำหอมหรือว่าอยากได้สินค้าที่พี่นิดใช้อย่างเช่นสบู่วิซีโซฟใช่ไหมอธิษฐานจิต ในสิ่งที่ตัวเองต้องการถ้าสมมติ1 ใน 7 วัน ลูกได้โชคได้ลาภหรือได้เงินฟรีๆมาจากแฟนมาจากอะไรเนี่ย ขอให้ลูกได้เงินมาลงทุน ตัวนี้ตัวนี้นะแล้วแค่นี้แหละพอคุณเชื่อแล้วคุณดึงดูดเงินฟรีได้ คุณก็โพสต์ค่ะ โพสต์หาออเดอร์ กาอากาศกับคุณไปหาเอา ที่เขาเปิดรับโอกาสตัวแทนแบบ ไม่ต้องสต็อกอะเยอะแยะมากมายในโลกออนไลน์ขนาดขายเครื่องสำอางที่พี่นิดโพสต์ขายอะยังมีเลยแต่พี่นิดตอนนี้ขายเฉพาะของที่พี่มี ถ้าเราจะทำจริงมันก็ทำได้นะคะ จริงๆเราต้องใช้ก่อนไงเราไม่ได้ใช้พี่ก็เลย เลิกโพสต์ไปแล้วเดี๋ยวรอให้พี่ซื้อเครื่องสำอางแบรนด์เข้ามาก่อนแล้วพี่จะมาโพสต์ขาย นะคะ เนี่ยคุณหารายได้บนโลกออนไลน์ง่ายๆแค่นี้เองเสกยอดนะคะ นะคะ เสกยอดเสกเงินหลักร้อยเนี่ย สำหรับตัวพี่ก็เสกเงินหลักร้อยหลักพันนะ ถ้าหาเงินเป็นปีอะมากกว่าหลักแสนในการขายออนไลน์มันทำได้อยู่แล้วถ้าคุณจะทำ ส่วนคนที่เขา คุณอย่าไปมองหาค่ะพี่นิดบอกเลยนะคะครูบาอาจารย์พี่นิดที่ประสบความสำเร็จเขาบอกเลยว่าอย่าไปดูตัวอย่างคนที่ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่าคุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเขา เขาจะสอนให้คุณคิดไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเราไปดูคนที่ประสบความสำเร็จ เราก็จะประสบความสำเร็จเหมือนคนคนนั้นค่ะ คุณก็จะมีความคิดที่ประสบความสำเร็จเหมือนคนไอดอลของคุณ เหมือนวันนี้ คุณมีภาวะเรื่องการเงินเหมือนพี่นิดอะ ปัญหาเรื่องแฟนนะมาพูดเรื่องแฟน วันนี้นะคะคุณอยากจะให้แฟนรักคุณไหมเอาใจใส่คุณไหม ปกตินะคะพี่นิดจะขอ บ่นเงินเนี่ยพอแฟนไม่ให้พี่ก็จะบ่นก็จะ ขอ เซาซี หรือบางที แต่ว่าด่าพี่ไม่ด่าคุณเคยเป็นไหมด่าแฟน บ่นให้เขาทั้งๆที่เขาทำความดีหาเงินเลี้ยงคุณ มีเงินให้คุณใช้อย่างสุขสบาย แต่ คุณรู้ไหมทำไมคุณไม่มีความสุขในความรัก เพราะคุณติดนิสัยแบบเนี้ย เป็นเหมือนพี่ไหม คุณอยากจะให้เขารักคุณไหม นะคะหนึ่งค่ะนะคะ เปลี่ยนจากการบ่นด่า หรือขอเขาเนี่ย เปลี่ยนมาชื่นชมเขาเอาอกเอาใจเขาให้กำลังใจเขา ที่รัก ขอบคุณเธอมากนะ หรือบางทีไม่ต้องพูดอะไรมากถึงเวลาเขาจะให้เขาให้วันเดือนนี้พี่ไม่พูดอะไรเลยพี่ไม่ขอเงินเลย พี่เชยแต่พี่ก็ขอที่ไปเที่ยวตลาดกับลูกเหรอลูกเขาเป็นขอ ก็ไปกันแต่เงินที่พี่ต้องขอทุกเดือนอ่ะปกติพี่ขอเดือนนี้ไม่ขอพี่เฉยเลย เขาก็ให้เอง พอพี่อธิษฐานจิตกับจักรวาลไว้แล้ว เราขอทำงานสบายๆอยู่ที่บ้าน แล้วให้จักรวาลเป็นคนทำงานแทน วันนี้แฟนทำความสะอาด ตรงนั้นตรงนี้อัตโนมัติเลยค่ะนะคะ ไม่เชื่อนะคะ อย่าลบหลู่ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น เขามีไม้มีเศษอันเดียวเขาอาจจะเสกให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการ ขอแค่เราเชื่อ นะคะ นี่เห็นไหม พอเราเปลี่ยนตัวเองปุ๊บ แฟนเขาก็เปลี่ยนปั๊บเลย แล้วเราอธิษฐานจิตทุกเช้าอ่ะ คุณอยากได้สิ่งไหนอ่ะ อธิษฐานจิตให้ตัวเองเป็นแบบนั้นแบบนี้แล้ว ที่เหลือเราก็อธิษฐานจิตรอบข้างขอให้เราเจอแต่คนน่ารัก เจอแต่คน ยิ้มเก่ง เจอแต่แบบคนดี คนทำมาหากิน อะไรอย่างเงี้ย เจอแต่ตัวแทนดีๆ เจอแต่ลูกค้าดีๆที่จะมาสนับสนุนเรา เจอแต่คนที่เขาจริงใจที่อยากจะซื้อเราจริงๆ แล้วก็เดินตามเราไป อะไรอย่างเงี้ย อยากได้แบบไหน อยากได้ลูกค้าที่ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำก็พูดแบบเนี้ยนะคะ ส่วนที่ใครที่อยากจะเสกยอดเงินล้านนะคะ ก็ให้ไปดูคลิปมหากาพย์ 21 วัน พี่จะมาสอนในสิ่งที่พี่ทำได้เท่านั้นค่ะ ถ้าคุณเจอสภาวะเหมือนพี่ คุณคิดอยากจะหาเงินอ่ะ แค่เนี้ย มันได้อยู่แล้ว เห็นไหม ไม่เชื่อลองต้องทำเอง แล้วก็ไปดูฝึกมาคลิปมหากาพย์ แล้วก็ลองเชื่อดูในสิ่งที่ครูสิตาสอนแล้วอธิษฐานจิต พี่ที่มาแบ่งปันเนี่ยค่ะ พี่ก็จุดธูปนะคะ โปรแกรมจิตก่อนจะมาแบ่งปันด้วยค่ะ นะคะ พี่ก็จุดธูป16 ดอก เราขอช่วยคน ต่อไปจะไม่หยุดทำ เราก็บอกกับตัวเองอย่างนี้ แต่บางสิ่งมันก็มีรู้สึกแบบว่า เอ้ย แล้วก็มีถ้าเราผิดพลาดอะไรเราก็ขอโทษเท่านั้นเอง ถ้าใจคุณกำลังฝ่อ <laughs> หรืออะไรเงี้ยคุณก็ขอโทษแล้วก็รีบมาทำตัวเองให้มีความสุข ให้เบิกบาน แล้วก็มาทำงานต่อไม่หยุดทำ แล้วก็ถ้าสมมติว่า เนี่ย ก็ใช้ดีเห็นผลแล้วก็เสกยอดกลางอากาศได้เลย คุณไม่ต้องไปฟังคนอื่นว่าไม่มีทุน ไม่กล้าลงทุนขายของออนไลน์ไม่ได้หรอก ไม่ต้องไปเชื่อพวกมัน เพราะเขาก็ไม่มีไง เขาถึงได้พูดแบบนั้น ขอแค่คุณเงินเดือนออกเนี่ย มีทุน โปรแกรมจิต 21 วัน ดูคลิปมหากาพย์นะคะ แล้วอธิษฐานจิตขอในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วก็เชื่อด้วยนะว่าเราได้แล้วอ่ะ คุณจะได้ ก็มีความสุขบวกให้ขาด แล้วมันจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ หรือบางทีเนี่ย คุณปรับตัวแล้วแฟนดีขึ้นแฟนให้เงินมาเนี่ย คุณก็มาลงทุนขาย สินค้าที่คุณต้องการ อยากกินอยากใช้อะไรไปหาในโลกออนไลน์เนี่ยเยอะแยะมากมาย นะคะ หรือจะมาขายกับพี่นิดก็ได้นะคะ ลงทุนแค่160 บาทเองได้สบู่10 ก้อน ล้างหน้าก็ได้ อาบน้ำก็ได้หรือบางทีมีปัญหาเกี่ยวกับชิมิ จริงๆแล้วนอกเหนือจากการเอาใจใส่แฟนรักและซื่อสัตย์ต่อเขาคนเดียวแล้วนะคะ ที่สำคัญค่ะนะคะตรงนี้ต้องหอมด้วยค่ะ น้องสาวเราเนี่ยต้องหอมด้วยแต่ถ้าอยากเฮง อยากเฮงอยากปังผิดปกติได้ของขวัญของฝากจากจักรวาลดูคลิปมหากาพย์21วันนะคะดึงดูดเงินแล้วแต่คุณทำ อยากได้เงินหมื่นก็ลองดึงดูดดูลองเชื่อดูว่าคุณจะได้จากอะไรก็ได้ แล้วทีเนี้ยค่อยมาเอากระเป๋าดักทรัพย์ ถ้าดึงดูดเงินไม่ได้ถ้าบวกไม่ขาดไม่ขาย ใช้กระเป๋าไม่เห็นผลลัพธ์แน่นอนยิ่งเราคิดลบยิ่งจะดิ่งลงค่ะนะ ถ้าเราคิดบวกแล้วมันจะสบายเราจะรู้สึกสบายใจตลอดเวลาเลยนะคะ ยิ่งฟังเพลงคลาสสิกคุณยิ่งจะดึงดูด อะไรง่ายๆสบายๆพี่จะไม่ขายให้สำหรับใครที่ไม่คิดบวก หรือคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่รู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเราก็ไม่ขายให้ โชคดีค่ะโชคดีคนหนึ่งที่เรียนรู้แล้วพี่นิดเชื่อครูว่า เชื่อแม่ทีมด้วยแม่ทีมเขาก็เคยบอกเราว่า ถ้าขายให้คนที่เชื่อดีกว่าเขาจะไม่โทษอ่ะ เขาจะไม่โทษสินค้าค่ะ เขาจะไม่โทษคนอื่นเขาจะโทษตัวเขาเองถ้าเขาผิดนะ มันก็จะเห็นผล นี่แหละนะคะ เสกยอดกลางอากาศง่ายๆแล้วอีกอย่างนึง <coughs> วิธีปิดการขาย วิธีปิดการขายก็พี่ก็แบ่งปันใน inbox แล้วใช่ไหมถ้าสมมติว่า ลูกค้ามาสนใจสินค้าเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าดักซับ Pink Lady Apple Detox หรือ สบู่วิซีโซฟเนี่ยนะคะเอาหลักๆสบู่วิซีโซฟแล้วกันถ้าใครจะมาขายสบู่วิซีโซฟกับพี่นะ ยกตัวอย่างเลือกคุณขายสบู่ทั่วไปถ้าลูกค้าถามราคาคุณมาเป๊กคุณตอบราคาไปจบค่ะ ปิดการขายไม่ได้เลยนะลูกค้าเงียบเลย คุณต้องถามลูกค้าก่อน เพราะอะไรคะคุณลูกค้าถึงอยากจะมาใช้สบู่วิซีโซฟคะ คุณลูกค้ามีปัญหากับแฟนไหมคะ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับผิวเป็นสิว หรือกะหน้าหมองคล้ำเล่นโทรศัพท์เยอะไหมคะ ลูกค้าเขาก็จะตอบมา ตอนนี้นะหน้าพี่โทรมมากพี่มีปัญหากับแฟนพี่ถ้าเขาบอกเงี้ย ได้เลยค่ะคุณพี่มีปัญหากับแฟนพี่ เพราะผิวหน้าหรือว่านิสัยส่วนตัวไหมคะ เราต้องเปิดลูกค้าเปิดสมองลูกค้า ให้เขาเอะใจตัวเอง เขาก็จะบอกกับตัวเองว่า ใช่พี่ทั้งบ่นทั้งด่าทั้งว่าเขาเลย ถ้างั้นแฟนพี่คงไม่รักพี่หรอกค่ะถ้าพี่ทั้งบ่นทั้งด่าเขาถ้าพี่อยากให้แฟนพี่รักพี่นะคะเอาใจใส่พี่ นะคะ พี่หันมาชื่นชมเขาไหมคะ ชื่นชมในสิ่งที่เขาทำดีกับพี่นะคะลองมองหาดูนะคะ ขอบคุณเขานะพี่ ถ้าเขาให้เงินยื่นเงินให้พี่100 200 1,000 2,000 10,000 20,000 100,000 200,000นี่คือความดีของแฟนพี่นะพี่ บางทีเขาทำงานบ้านแทนพี่ หรือบางทีเขาเลี้ยงลูกช่วยพี่ นี่ก็คือความดีของเขานะคะ เนี่ย เปิดปัญหาก่อน สมมติขายกระเป๋าดอกซับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ ลูกค้าเข้ามาหาเราเพราะอะไร เราต้องรู้ปัญหา แต่ถ้าอย่างปิดสบู่เนี่ย เราปิด ธรรมดาก็ได้ ปิดแบบที่ว่าลูกค้ามีปัญหา สิวหรือเปล่า หรือหน้า หรือว่าเป็น ฝ้า หรือว่าเป็น กระไหม ริ้วรอยไหม อะไรเงี้ย หรือว่าลูกค้าอยากขาว อะไรเงี้ย ถามปัญหาประมาณนี้ พอลูกค้าตอบปัญหามา แล้วก็แก้ปัญหาให้ลูกค้า ดีเลยค่ะนะคะ ถ้าลูกค้าใช้ตัวนี้นะคะ1 ใน 3 ก้อนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ผิวลูกค้าจะกระจ่างใสขึ้นค่ะ กระจะจางลง หน้าคุณลูกค้าจะอิ่มน้ำ สิวจะค่อยๆยุบไปค่ะ เราไม่ต้องไปพูดเวอร์ไว้ว่า นี่ใช้ปุ๊บสิวหายปั๊บ มันไม่ใช่ เราค่อยๆอธิบายเหตุผลว่านี่ใช้อย่างเงี้ยจะดีขึ้น นะคะ แล้วถามต่อไปคุณลูกค้าใช้ตัวไหน มาหรือเปล่าคะ เคยใช้แบรนด์อื่นตัวอื่นมาไหมคะ ดีเห็นผลไหมพี่ ถ้าสมมติมันปิดการขายไม่ได้นะ ถ้าเขาบอกว่าเราบอกสรรพคุณเราไปแล้วเนี่ย อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าลูกค้าบอกว่า อย่างนู้นอย่างนี้ แล้วก็ถามเลย ส่วนมากพี่จะไม่ปิดช้า พี่จะปิดแบบไวเลย พอถามมาถึงจุดนี้พี่ก็ถามลูกค้ารับกี่ก้อนดีคะ ถ้าบางคนเขาจะเอาเขาส่องเรามาเยอะแล้วเขาก็จะเอาเลย เท่านั้นเท่านี้ แต่ถ้าเขายังไม่บอกว่ารับเท่าไหร่เราก็บอกถามเข้าไปต่อ คุณลูกค้า เดี๋ยวคิดก่อนนะ คุณลูกค้าเคยใช้ อย่างอื่นมาก่อนหน้านี้ไหมคะ เป็นเซรั่ม เป็นสบู่อย่างอื่นมา ใช้ดีเห็นผลไหมคะ พี่นี่ก็เคยถามลูกค้านะ บางทีไม่ได้ปิดการขายนานแล้วเนาะ แต่อย่าง Apple Detox นะที่ปิดนะ เราก็จะถามลูกค้าประมาณนี้ ปัญหาลูกค้าแล้วก็มาถามลูกค้าด้วยว่าลูกค้าเคยทานแบรนด์ไหนมาไหม นะคะ เคยทานแบรนด์อื่นมาไหม เราไม่เห็นผลหรอ หรือว่ายังไง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่าไม่เห็นผล นะคะ หรือบางทีต้องระวังนะคะ ถ้าคุณลูกค้าทานตัวนี้แบรนด์นี้ ระวังนะนะคะ เราต้องใส่ความน่ากลัว ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ให้เขาหันมาซื้อของเราอะไรเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้ นี่แหละ เรา ถามเขาเลยว่าเขาจะรับเท่าไหร่นะคะ เนี่ย ถ้าเราสามารถแก้ปัญหาลูกค้าได้ให้ได้เนี่ยคะ เราก็จะปิดการขายง่ายๆ เราเปิดให้ลูกค้า เปิดสมองลูกค้าก่อน ให้ลูกค้ายอมพูดก่อนว่าเพราะอะไร อย่าเพิ่งไปบอกราคา เราจะได้แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ ลูกค้าก็จะบอกเราว่ารับเท่านั้นเท่านี้ นี่แหละนะคะ เราไม่ต้องรีบขาย เราช่วยลูกค้าก่อน แค่นี้เองวิธีการปิดการขายนะ แล้วก็ถามว่ารับเท่าไหร่พอเขาบอกว่ารับเท่าไหร่หรือบางที ลูกค้าก็จะถามมามีโปรโมชั่นไหมคะ พอดีเลยค่ะ คุณลูกค้าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นสั่งซื้อเท่านั้นเท่านี้10 ก้อน 160 บาทเองค่ะนะคะ คุณลูกค้าใช้ได้หลายเดือนคุ้มมาก ใช้ได้ทั้งครอบครัว <laughs> นะคะ อะไรอย่างนี้มันใช้ได้ทั้งครอบครัวจริงๆค่ะนะคะ เด็กอายุ10 กว่าปีก็ใช้ได้นะคะ ปลอดภัยค่ะนะคะ ก็นี่แหละวิธีปิดการขายเนาะ ก็ไม่ได้ยาก ถ้าคิดบวก คิดดีพูดดีทำดีคิดบวกก็ ยังไงก็ขายได้อยู่แล้วนะคะ เราจริงใจต่อลูกค้าซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ลูกค้าโอนเงินมาส่งของจริง แค่นี้เราก็ได้เงินกับลูกค้าไปตลอดชีวิตนี้แล้ว จากอาชีพการขายออนไลน์นะคะ ขายจนกว่าจะรวยนี่แหละนะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มขายอาจจะผันตัวมาขายก็ขายค่ะนะคะ ก็ไม่ต้องท้อนะคะ ขายจนกว่าจะรวยนะคะ บอกกับตัวเองอย่างนี้นะคะ แล้วแต่ให้รู้สึกเลยว่า เราได้ทุกสิ่งที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว แต่ จะได้ทุกสิ่งยังไง ต้องไปดูคลิปมหากาพย์ 21 วันนะ ถึงจะจินตนาการเห็นทุกสิ่ง ตอนพี่ดู คลิปแรกพี่จินตนาการเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว พี่ก็เลยว่าถ้าจะเรียนซ้ำ พอแล้วเราเห็นแล้วเราเห็นในสิ่งที่เราต้องการแล้วที่เหลือจะลงมือทำให้มากๆดีกว่านะคะ พี่ก็บอกกับตัวเองอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สินค้าไม่ว่าจะเป็นสบู่ กระเป๋าดักทรัพย์ หรือ Pink Lady Apple Detox ก็สั่งซื้อสอบถามได้นะคะ สวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ เฮงค่ะ เพราะเชื่อถึงเฮงนะคะ ถ้าไม่เชื่อไม่เฮงแน่นอนค่ะนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอให้คนรวยๆค่ะนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเยอะๆนะคะ